เต็มที่เต็มที่ ไล่ไปไกลเวทไม่
น่าจะรู้กันนะแต่ว่า เล่นอะไร ว่า นี้น่าจะเล่นอะไร
เสียคะแนนตังค์
จะได้จับตัวอะไร
แพงกว่าแหวนมั้งอีก แพงกว่าแหวนเธออีก
ไม่จริง ไม่เกี่ยว
ขายไม่ออก
เฮ้ยแต่เขาเล่นเต็มที่แล้วแหละ เกมไทยถูกเยี่ยม
ตัวหลังมีตัวเดียว
เอ้ยใครยิงเบอร์29ป่ะ เออนั่นน่ะสวยดีดี
เลย
โอ้สวย
ตัวตกแล้วมันเปลี่ยน ตัวจะตกแล้วเปลี่ยน เข้าน้ำไม่รออยู่
พี่ไอ้บอกว่าลงไปแล้วไม่
เจอเด็กที่ลูก้าเมืองไทย
โอ้โห
อยู่แล้ว ไม่รู้
แต่ก็แบบว่าเขาก็มีคนเคยแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ แบบว่า เขาไม่ใช่เด็กกรุงเทพอ่ะเข้าใจไหมแบบมันก็หารายการยากอ่ะ
ไป มัน แต่โทรไปที่บอกไม่ทันอ่ะ เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรอ่ะ
บอกเลยเขาไม่ได้มาได้ไง
สั่งปิด
ถ้าอยู่ในคลิป
โดนคนแรกเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เลย
เรียกใครไอ้เหี้ย
มันประเทศอะไรเนี่ย
กล้ามเมืองไทยจริง
มาฟิลิปปินส์เว้ย
พี่ก็ได้มาได้ไงวะ
ตัวเขาแค่นั้นนะเขาขาดได้ไง
ผ่านมัน
ไม่ต้องมา
ต่อยกรรมการเลยต่อยกรรมการเลย
เดี๋ยวยกให้อีกสองโป้งเลย
อันนี้นะ
เปลี่ยนโปรไฟล์รูปเขาเลย ยืมตังค์คนอื่น
หรือว่าเอาไอ้แจ็ค
รักจัด
เจอเกล
เหี้ย10,000อ่ะ12,000อ่ะ เรา3,000มาแบ่งกัน
บอกเลยชนะให้ตังค์เราด้วยนะ ใครแพ้ไอ้เหี้ยเจ็บไม่ไหว แพ้แต่เขาก็ได้ไปแล้ว12,000พวกคุณเยอะ แต่ก็ไม่มาเขาเมาไอ้เหี้ย
จ้างเขามาให้มาด่าเล่นเขา
ข่าว
ไม่อยู่
รอบชิงนี่ต่อ
แก่เลยนะ
แก่แล้ว
เดี๋ยวที่17
ได้เขตนั้นเล่น เขต มันเขามาแข่ง55แล้วเขาแบกแบบแบกจัด
ชื่ออะไร
นี่ก็เล่นก็ไม่มาได้ยังไง ไม่เดินเล่น
ปอเล่าไม่เกี่ยวปอ
ตอนแรก ไม่เวลาที่ไป ออกเริ่มจาก37กลับมาเล่นบาส
ไปทำตามคำขวัญมา เสียงบอลไหลเสียง
น้ำตาไหล
โอ้เกมนี้มึงยังจะปล่อยเวลาไหล มาตัวเดียว
เรียบร้อยเดี๋ยวแบ็คเลย
แจ็คบางแก้วแจ็ค
นี่ล็อกน้อยหน่อยกูด่าไปเยอะ
เจอชนไม่ไหว สวนกลับ
เรียกว่า
โอ้โห
ตาเขาถึง
<laughs>
ง่ายกว่า
หนาว เบี้ยวเบี้ยว
ถือหน่อยดีวะ เฮ้ย เป็นนี่ ร้านไหน
เฮ้ยดีว่ะ เป็นกันดีตรงนี้
เอาเบา
เด็ก
มีคนโกพันโกพัน
รักเขาไม่รักมึงเนี่ย
ก็เด้งยังไงครับไม่เคยได้
คู่นี้ดูมาคู่นั้นดูมวย
เย็น
นี่ ถ่ายไปแล้วเมื่อวานเนี่ย มีโอกาสที่ซื้อตั้งแต่ที่บ้านแล้วไม่ต้องใส่แบบนี้ เกิดแล้วโอ้ย กลับมาแอคได้เลยหันมาแอคได้ไม่ใช่ ปิดต่อ รู้อะไรหัวเราะอย่างดัง สุดเลยว่าเลย
น้ำเงินนำ10-6
น้ำเงินนำ Direction นำ
เหลือ4 นาที
เจอรุ่นใหญ่ไปไม่เป็นเลย
ดึงมาบอกลองนั่งเลย
คน
ลง
10-8
โอ้ยมัน มันเลย
เฮ้ย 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 เจ้ารักเยอะ
ฝีมือพี่เขา ยิง แต้มหนึ่ง
สีขาวฟาวทีม เท่าไหร่5ป่ะ
สองแต้มต้องสองแต้มเอ้ยเวลาเหลือเยอะแต้มเดียวก็ได้
มันเหลี่ยมไปมา โดนติ๊กเยอะตุ๊กติ๊กอ่ะ
ช็อกช็อกช็อก อืม
สวยเด้
เย้ สองแต้มเอง
โอ้ยสวย
โอ้สวย
สวย
สองแต้มเสมอ
โอ้11-11
ขอเวลาหน่อยดีกว่า
เดินไปเดินมาอะไร ไปแล้ว10 วิ เหี้ยเสียไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเสียไร้ค่า
เฮ้ยโล่งเลย พี่เขาแบบ ได้ฟาว
นี่ไงคนนี้ไงซื้อกระเป๋าให้พี่อะ
อ๋อ
ถ้ากินกูจะดูตอนบ่าย
มันชินเลยรู้สึกเลย
ยังไม่ชินเลย
ต้องแบบรอบนี้แหละไม่ทัน
เฮ้ยกูกลับไปเจอตอนบ่าย
ดูความประสบการณ์
สูสีก็สูสีไงเขาก็เขาแบบ ลงคิวเท้าอยู่ ว่าแล้ว
เรื่องคนนั้นไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า
ขา
2-11
สีน้ำเงินออกนำ 12-11
หมดแล้ว ยิงไม่เล่นหรอก
น้ำเงินนำ 12-11 ครับ
นาที48
จะไหลที่อะไร
เหลือเวลา1 นาที 48
อยากดู20 ปีที่เหลือเนี่ยจะดู โอ้ยลูก้ามันไอดีออกไปนั่งพัก
จะหมดแล้วต้อง โหสวย
บอลแม่งแบบว่าเหมือนไหลกลับมา รู้เลยว่าตั้งใจอ่ะไอ้เหี้ย
เขาไม่ได้ถึงแต่แต่ว่า
เฮ้ย
อะไรกัน ต่อยกับ ต่อยทุกวันที่มันโดนยิงได้
ไล่เตะกันแล้วที่กรรมการมันมาช้าไปนิดเนี่ย
เออกรรมการช้าต่อย เดี๋ยว ตาดี
ฟาวล์ทีมสีขาว5ครั้ง
อย่าเพิ่งโม้น้องพี่ดู
น้ำเงิน 4ครั้ง
ดูบ้ากันดูบ้ากำลังตึงกำลังตึง
ที่ห้าของหก สองแต้มได้
ฟาวล์5น้ำเงินฟาวล์5ขาวฟาวล์6
เออเปิดไม่ได้
นี่ อันนี้เป็นฟาวล์เทคนิคลุ้น2ลูก
บอกเย็นนี้กินหมูนะ
โอ้ สีน้ำเงินนำอยู่ 13-11
ไหลที่ใหญ่จังกูด่าแล้วเวลาไหล รอมาทั้งวันเพื่อมาดูคู่
ยิง
สวย
ลง
แดง
สุดยอด
4-13
ต้องให้เขาอยู่ ไม่ต้อง ส่งเข้าไป
รวมแล้วว่ะ เริ่มลาแล้ว ยิงช็อตสุดท้ายติด ได้ป่ะ น่าจะ
โอ้ยเหี้ยคนนี้ยิงก็เรียบร้อย
เฮ้ย แน่ไม่แน่ เป็นการที่อะไรเกิดขึ้นได้ เหลือ20แค่30
ไหนอยู่ไหน
อืม
ที่เป็นความจริงมาดูตอนบ่ายเลยก็ได้นะ
เช้าไม่มีอะไรเลย ถูกแล้วที่เขาให้เขาผ่านไปใช่ไหม
ไม่อยาก แตกหัก
โอ้โหกอดเลย
เอาก็
เจอพี่กูไม่ได้ดีสุดแล้ว เอาลง
ลงด้วยโอ้โห
น่าจะ
จานให้ลง
เป่าเมื่อกี้
ไม่ฟังแล้วไม่ฟัง ยืนเฉยๆ
ไม่นั้นลงไปเอง
โอ้เสียดายอ่ะเขายิงลงด้วย
จังหวะปึ้งนอน
เขาดึงไป
ไม่ลง
ไม่อยากจะลงสาม ลงลูกเดียวโอ้โหโคตรจัง ดูหัวใจปะเนี่ย
อย่า
มันไม่ได้เป่าไม่ได้เป่า
ไม่ได้คืน
เดือนสาม
อืม
อ้าวฟาวไม่จุดโทษอ่ะ
เทส
ยังไม่ครบ
ได้ว่ะ
ใช่ห่างแต้มเดียวอะโอ้โห
ไม่โดนไม่โดน
เข้าเลย
คิดว่าแจ็ค แจ็คในบ้าน กลับมา
ไม่ได้ชื่อแจ็ค
ชื่ออะไร
ยังไงต้องยิงได้แล้วได้ฟาวล์
แจ็คแมวตายอ่ะ เล่น
แล้ว กูโหดปะ การตัวด้วยไอ้เหี้ย
เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ลง ลง
ลูกซ้ายอ่ะ
อืม
ต้องเอาเหี้ย